โค้ชดินครับ พูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ ที่เราเปิดบ้านเสมอกับหนองบัวมา1-1เป็นไงบ้าง
ก็เป็นเกมที่ยากครับอึดอัดตลอดทั้งสัปดาห์หรือที่ผ่านมาตลอดร่วมเดือนมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับ ตัวผมเองสำหรับทีมสำหรับน้องๆสำหรับทาง ทุกอย่างที่มันอึดอัด มา เยอะมากครับผมก็ เราทำออกมาได้ดีต้องยอมรับว่าน้องๆทุกคนสู้ ผมพูดอย่างเดียวว่า ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณน้องๆทุกคนที่เล่นได้ดีได้ออกมาเต็มที่และสู้ได้เต็มที่ครับผม
พูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยเราเล่นกับทีมหัวตารางเรามาเล่นยังไงกับเขาบ้างครับ
โอเคครับอย่างแรกเลยคือเรามี concept ของเรามีสไตล์ของเรา เพื่อจะเล่นกับหนองบัวในวันนี้ครับผมว่าเราก็รู้ว่าเขาเป็นทีมใหญ่แล้วเราก็ ทำวิเคราะห์ทำการบ้านมาหลายๆอย่างแล้วมาสู้กับเขาแต่ว่าวันนี้คือทุกอย่างครับผมก็พูดขอบคุณเหมือนเดิมอีกแล้วขอบคุณแค่น้องๆอย่างเดียวว่าทุกอย่างรูปเกมอะไรออกมาคือเราทำเราช่วยกันอย่างที่ดูครึ่งแรกโอเคเกมมันเปิด เราทำได้ดีมากๆเลยครึ่งแรกผมคิดว่าน้องๆทำได้ดีมากๆเลยแต่พอครึ่งหลังเนี่ยเรามีแต่ใจล้วนๆที่จะสู้เพื่อช่วยกันที่จะเอา3แต้มในบ้านเราครับผม
พูดถึงบรรยากาศก่อนหน้านี้ที่มันค่อนข้างดาวไปในเรื่องของผลงานของทีม ตรงนี้มันเป็นงานยากมากแค่ไหนสำหรับตัวโค้ชเองที่ต้องบิวขึ้นมาในเกมนี้
ก็ ปัญหาผมขอไม่พูดถึงแล้วกันครับแต่ปัญหาคือมันหนักมากมันแบก มาหมดทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองผู้จัดการทีมเองเจ้าของทีมเองหรือน้องๆทุกคนมันแบกรับปัญหามาตอนนี้คือเราเหมือนหลังพิงฝาครับเหมือนต่อยมวยพอหลังพิงฝาเราก็ต้องวิ่งสู้กับปัญหาแต่ใครจะอดทนได้มากกว่ากันแค่นั้นเองครับผม
แน่นอนสถานการณ์ของทีมตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้รอดปลอดภัยถึง 100% ตรงนี้มองไงกับเกมข้างหน้าบ้าง
ก็ เราก็ทำให้ดีที่สุดครับเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนช่วยกัน แล้วก็อย่างวันนี้การที่เราเสมอ คือจริงๆผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้นะครับแต่ว่าผมฝากเรื่องนึงไว้เลยให้วงการฟุตบอลไทยเลยไอ้เรื่องล้มบอลหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าให้มันเกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยแล้วใครจะมาหาว่าเราล้มตาหน้าว่าเราล้มเนี่ยมันไม่ใช่ครับน้องๆตอบให้เห็นแล้วตัวผมเองตอบให้เห็นแล้ววันนี้เราทำเต็มที่ใครจะว่ายังไงผมไม่สนผมเชื่อน้องๆในวันนี้ที่เราเจอหนองบัวแล้วเราสามารถเสมอได้มันไม่มีคำว่าล้มบอลเกิดขึ้นกับเราแน่นอนครับแล้วตัวผมเองผม รังเกียจกับสิ่งนี้มากๆครับ
ท้ายครับอยากบอกอะไรกับแฟนบอลของเราบ้าง
ก็ขอบคุณครับแล้วก็อยาก ขอให้ แฟนบอลเข้ามา support พวกเราเยอะๆมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆครับถึงปีนี้มันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จที่เราต้องการแต่ว่าการที่แฟนบอลมาช่วยพวกเราสนับสนุนพวกเราเนี่ยมันเป็นกำลังใจกับน้องๆตัวผมเองผู้บริหารเองหลายๆอย่างคือเงินในการทำทีมฟุตบอลนะครับมันจะมาได้จากการที่แฟนมา support ถ้าแฟนๆมา support หลายๆทีมเหมือนต่างประเทศเขาเราก็จะมีเงินมาใช้จ่ายกับน้องๆให้น้องๆได้มีแรงสู้กันต่อไปครับผม